ปานพระจอมเนตร ถุงสว่างนวัดทุกตาขอสิ่งขอพรขอบารมีจาก พญากงพญาพานเยหอมพระนเรศวรมหาราชพระเจ้าตากมหาราชพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชพระปิยะมหาราช เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรจงเสด็จลงมาเปิดฟ้าเปิดดินเปิดเมืองบาดาลเปิดทิศเปิดทางเปิดแสงสว่างเปิดบารมี เปิดธาตุทั้งสี่เปิดขันธ์ทั้งห้าเปิดทวารทั้งเก้าเปิดการสามสิบสองประการเปิดมงคลสามสิบแปดประการเปิดกายเปิดจิตเปิดใจเปิดโชคเปิดลาภเปิดเงินเปิดทองเปิดแสงสว่างเปิดพระบารมีเกสาโลมานาขาทันตาตะโจตะโจทันตานาขาโลมาพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิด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 ด้วยนะโมพุทธายะ เปิดงาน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 เปิดเงิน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 เปิดทองเปิดทองโชคลาภวาสนาโชคลาภวาสนาโชคลาภวาสนาเปิดกระเป๋ารับทรัพย์เปิดกระเป๋ารับทรัพย์เปิดกระเป๋ารับทรัพย์ พุทธังคณะธัมมังคณะสังฆังคณะพุทธเจ้าอยู่นะโมพุทธายะประสิทธิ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 อิทธิฤทธิปฏิทิเต บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดนึกอธิษฐานเอา ขอให้มีความสุขความเจริญรวยอายุวันนาสุขาบลาหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดปัจเนียดจันไร สาธุสาธุสาธุไม่เจ็บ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 ไม่จนไม่จนรวยไม่รวย รวยไม่รวย รวยไม่รวย หายตัว นะเมตังสเมตาภัทันตา อาวิธิสติตาภริตังพนา นโต สัพเพกาเมตารูเปกิริเส หรัตเตตันตริเท วิมาเนทิเประเทตคาเมตลุวนา หาเนเคหวตุมิเท เต ภุมมาชยันโตเทวาชลทลวิตเมยะขคันธพนาคาติหันตาทันติเก